สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเฮาสาวคณะ <laughs> นะฮะเอ้านะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับไร้สาระนะฮะไม่มีสาระอะไรเลยนะครับ โม้ไปวันๆนะครับอุ้ยหน้าจอโทรศัพท์แตกนะฮะอ่ะนะครับ ไม่ชัดหน่อยนะครับ เพราะว่าอุปกรณ์ยังใช้อุปกรณ์แบบเดิมอยู่นะครับ อาจจะไม่ชัดมันก็ไม่ชัดมาตั้งแต่คลิปแรกนั่นแหละนะฮะชัดบ้างไม่ชัดบ้าง เพราะว่าคุณภาพเลนส์กล้องไม่ค่อยดีนะครับอ่ะนะครับ อันนี้มาชมพระ พระใหม่เออพระใหม่แหละ เพราะว่าอ่าเกจิคณาจารย์ที่สร้างก็ยังมีก็เรียกยังทรงสังขารอยู่หรือยังมีชีวิตอยู่นะครับผมแต่ว่าในรูปนี้รูปเหมือนที่อยู่ในผงอ่าในในอ่าวัตถุมงคลชิ้นนี้นะ <laughs> ไม่ได้อยู่นะ <laughs> ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ อันนี้นะฮะเขาเรียกเป็นพระผงกรรมฐาน ถ้าเป็นเรียกตามภาษาอ่าคนอ่าเล่นพระหรือคนเช่าพระหรือคนสะสมพระเนี่ยนะเขาก็เรียกกันง่ายๆว่าพระผงกรรมฐานนะครับของทางสายวัดสแกเขานะครับ อันนี้นะฮะพระผงกรรมฐานอ่าพระผงมหาจักรพรรดิพระผงกรรมฐานหรือผงมหาจักรพรรดินะครับผมของหลวงตาม้านะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะนะครับ จังหวัดเชียงใหม่ วัดอะไรนะพรหมปัญโยอะไรสักอย่างบุญพรหมปัญโยอะไรสักอย่างถ้าชื่อแบบเป็นทางการนะแต่ถ้าเราจะชื่อเรียกกันแบบเข้าใจง่ายๆคือวัดถ้ำเมืองนะนะครับผมท่านก็สร้างแบบประเภทอย่างเงี้ยผงขาวๆอย่างเงี้ยนะฮะเยอะมากหลายพิมพ์นะฮะหลายพิมพ์หลายรุ่นนะครับสร้างแจกนะครับสร้างแจกลูกศิษย์ลูกหานี่แหละในวาระต่างๆแล้วก็ร่วมบุญต่างๆอะไรประมาณนั้นนะครับรุ่นนี้นะฮะรุ่นนี้นะครับเป็นรูปเหมือนนะครับของหลวงชัดไหมมันเป็นสีขาวนะมันมันมันไม่ค่อยเขาเรียกอะไรมันไม่ค่อยเห็นอะไรมากมายนะครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นรูปเหมือนนะครับไม่ใช่รูปเหมือนหลวงตามานะนะครับเป็นรูปเหมือนของหลวงปู่ทวดแล้วก็หลวงปู่ดูนะครับหลวงปู่ทวดนะครับนี่นี่ฝั่งนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับฝั่งนี้เป็นหลวงปู่ดูเอ่อวัดสแกนะครับหลวงปู่ดูคงจะทราบกันอยู่แล้วนะแต่ว่าวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูผมไม่มี <laughs> ผมไม่มีนะฮะเอออ่าอันนี้นะฮะเป็นอ่ารูปเหมือนคู่กันแบบนี้นะครับแล้วก็มีพญานาคฟืดลงมาอย่างนี้แล้วก็มียันนะเห็นไหมยันนะอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังปึ๊บด้านหลังคล้ายๆมีรอยจานเดี๋ยวกันนะไม่ทราบว่าด้านหลังเป็นรอยจานหรือเปล่านะฮะเดี๋ยวลองกล้องก่อนแป๊บนึง ฟับนี่คล้ายๆรอยจานรอยจานรอยจานหรือเปล่ารอยหรือรอยรอยเดือยบล็อกหรืออะไรยังไงนะรอยจานหรือเปล่าเนี่ย ผมไม่เข้าใจนะครับนี่ อันนี้เป็นลักษณะผงกรรมฐาน ฟึบนี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะครับนี่ หลวงปู่ทวดอันนี้ก็เป็นหลวงปู่ดูนะครับนี่นะครับคู่กันเลยนะครับผม ก็ เขาบอกพระผงนี้นะครับ มีส่วนผสมของ พระผงมหาจักรพรรดินะครับผงมหาจักรพรรดิ แล้วก็ ผงเท่าอังคารธาตุนะครับของหลวงปู่ดูนะครับ แล้วก็ผงกรรมฐานที่ ที่หลวงตาม้าเนี่ยนะฮะได้รับจากหลวงปู่ดูโดยตรงนะครับหลวงตาม้าก็ ศึกษา กรรมฐานนะฮะศึกษา พุทธคมต่างๆอะไรต่างๆกับ หลวงปู่ดูในหลายสิบปีนะครับตั้งแต่สมัยเป็นฆราวาสอยู่เขาว่ากันอย่างนั้นนะครับผม หลวงปู่ดูนะฮะหลวงปู่ดูวัดสแกก็เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกันวัดพระญาติถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำผิดขออภัย <laughs> ผมไม่ได้เขียนสคริปต์นะผมแบบเอออาศัยจำอ่านแล้วมาจำจำอาจจะแม่นบ้างไม่แม่นบ้างแต่ตามข้อมูลเขาบอกเป็นเป็นศิษย์สาย หลวงพ่อกันวัดพระญาติ นะครับแล้วก็สร้างพระเกี่ยวกับผงกรรมฐานเยอะแยะเป็นรูปพระพรหมพระเหนือพรหมบ้างอะไรบ้างครับเกือบหลวงปู่ดูประสบการณ์มีเยอะนะครับผมอันนี้ก็ เป็นของหลวงตาม้านะครับจัดสร้างนะครับผมสำหรับแจกลูกศิษย์ที่ไปฝึกกรรมฐานนะครับลูกศิษย์ลูกหาหรือคนที่ไปฝึกกรรมฐานไหมประมาณนั้นไหม นะฮะเพราะว่าเขาบอกว่านะครับพระ เครื่องชุดนี้นะครับมีพลังพุทธานุภาพนะครับหรือพุทธคุณสูงมากๆนะครับ ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยต่างๆนะครับแม้กระทั่ง ตามที่เขาเขียนในเว็บนะเออตามที่เขาเขียนในเว็บก็แล้วกันในข้อมูลที่เขาเล่าต่อกันมาก็แล้วกันนะครับป้องกันได้ขนาดว่าพวกรังสี ปรมาณูนิวเคลียร์อะไรประมาณนั้นแหละนะครับป้องกันได้ ว่ากันอย่างนั้นนะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่อยากลองด้วย <laughs> นะฮะแต่เขาก็เขียนมาอย่างนั้นนะมีการรับรองมาอย่างนั้นนะครับผม และที่สำคัญนะครับใครที่ชอบนั่งสมาธิฝึกกรรมฐานนั่งสมาธิเข้ากรรมฐานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าฝึกไม่ได้สักที เออฝึกไม่ได้สักทีเข้ากรรมฐานไม่ได้สักทีหรือทำแบบไม่ค่อยได้ มีสมาธิอะไรเขาบอกใช้พระของหลวงตาม้านะฮะหลายๆรุ่นนั่นแหละที่เป็นพระเครื่องของหลวงตาม้าเนี่ย นะครับมากำไว้ที่มือเออหรือมาไว้ที่ฝ่ามือหรือมากำไว้ที่มือแล้วก็ ฝึกสมาธิกรรมฐานจะช่วยให้เราเนี่ยเข้าสมาธิหรือเข้ากรรมฐานได้ง่ายขึ้นก็คือพูดง่ายๆก็คือฝึกสมาธิได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้ใครใครมีประสบการณ์บ้างเรื่องการทำสมาธิเนี่ยผม ผมคือผมสวดมนต์อยู่ผมสวดมนต์ทุกวันไม่ได้ขาดสักวันนะเออสวดมาตั้งแต่ปี หกสองปัจจุบันนี้ปีหกเจ็ดสวดมาห้าปีไม่เคยขาดสักวันนะ นะฮะตั้งแต่เข้าวงการ อ่าไร้สาระมาเนี่ยเพราะไปนั่งกินลาบวัวไม่มีใครดู <laughs> มาสะสมพระแล้วก็ต้องมาสวดมนต์ไม่ใช่หรอกเราก็สวดมนต์กรวดน้ำไปเพราะว่า อ่าบางทีเราไปเขี่ยกองพระเครื่องอะไรเงี้ยไปเขี่ยกองไปเออไปเดินตลาดพระเครื่องไปเช่ามาเนี่ยมาเช่ามาโม้เนี่ยนะเช่าพระมาโม้เนี่ยบางทีไม่รู้ที่ไปที่มาของพระไงบางทีพระเขาไป อะไรมาหรือเปล่าพระไปขโมยมาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยพระมันมาแบบไม่ถูกต้องหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นเศษกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณติดมาด้วยดังนั้นผมก็เลยต้องทำการที่จะ อ่า ทำบุญตักบาตรเอ่อได้รายได้จากที่ว่าอ่าเพื่อนๆหรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่ขอแบ่งไปผมก็จะมาอ่าส่วนหนึ่งก็เป็นทุนที่จะไป อ่าเช่ามาโม้ต่อแหละอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งไปทำบุญเพราะว่าบางทีอาจจะโดนเศษกรรมไงเพราะพระบางทีมันที่ไปที่มามันไม่ดีอาจจะโดนเศษกรรมเล็กๆน้อยๆอะไรประมาณนั้นนะฮะก็เลยต้องทำแบบนี้ด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เช่าพระเนาะผมก็ไม่แล้วแต่ความเชื่อนะเออแต่ความคิดผมว่าเนี่ยพระอยู่ในกองกองเยอะๆเนี่ยบางทีมันก็อาจจะแบบมาแบบมีที่ไปที่มาแบบไม่ได้ถูกต้อง อ่า ก็อาจจะมีไงอาจจะโดนอาจจะมีคำ สาปคำแช่งติดอะไรมาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยต้องทำการ ทำบุญแล้วก็กรวดน้ำขออโหสิแก่เจ้าของเดิมอะไรประมาณนั้นนะนะครับ ก็นั่นแหละนะใครอ่าเขาเรียกนะใครเคยแบบว่าใช้แบบว่าในทางการเข้ากรรมฐานบ้าง <laughs> คอมเมนต์ให้ฟังหน่อยผมก็ไม่ได้สวดผมสวดมนต์อยู่ผมนั่งสมาธิผมจิตใจผมวอกแวกไงมันคิดหลายอย่างเออนะนะครับเขาบอกว่าก็ลองไปฝึกในวัดสิเออไปวัดที่เขาอ่าฝึกอ่าสมาธิสอนสมาธิพาทำเกี่ยวกับสมาธิกรรมฐานสิว่างั้นผมไปผมคิดว่านะส่วนตัวผมนะคิดว่าเนี่ยเข้าไปนะครับไปฝึกไปนั่งสมาธิโอ้ยมีความสุขมากนะครับโล่งมากเลยสมองไปฝึกในวัดนะ นะครับอาจจะโล่งมากมีสมาธิเงียบสงบโล่งมากแต่ว่าแต่พอฝึกเสร็จออกจากวัดมาปุ๊บเท่านั้นแหละผมว่าก็ เป็นทุกข์เหมือนเดิม <laughs> เป็นทุกข์เหมือนเดิมปวดหัวเหมือนเดิมเออเพราะว่าด้วยภาวะเศรษฐกิจเนาะเศรษฐกิจไม่ดีเราก็ต้องคิดเรื่องปากท้องของเราเยอะแยะมากมาย นะครับเอาแล้วแต่เนาะสภาวะจิตใจอารมณ์คนเราไม่เหมือนกันนะที่ไปที่มาคนเราไม่เหมือนกันร้อยแปดพันเก้านิสัยคนเราเนาะมันไม่เหมือนกันจิตวิญญาณคนเราไม่เหมือนกันแม้กระทั่งคู่แฝดยังมีความคิดความอ่านไม่เหมือนกันเลยนะฮะอ่ะนะครับใครมีประสบการณ์นะครับเกี่ยวกับการเข้าสมาธินะฮะก็อ่าคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังหน่อยว่าใช้ได้ผลจริงไหมเออหรืออะไรยังไงหรือผมต้องไปทำเองเนี่ยผมผมผมทำไม่ได้หรอกเพราะว่า โอ้โห <laughs> นั่งสมาธิเนาะเคยนั่งนะแต่ว่าจิตใจมันไม่ได้นิ่งมันต้องไปหาครูบาอาจารย์ดีๆที่เขาเขาฝึกเราจริงๆเออฝึกฝึกได้จริงๆต้องไปนะครับผมว่าในโอกาสหน้าถ้าผมมีโอกาสผมก็ว่าผมจะไปอยู่นะครับเออแต่ตอนนี้ ต้องดิ้นรนต่อสู้ดิ้นรน <laughs> หาเช้ากินค่ำไปก่อนนะครับผมอ่ะนะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นรุ่น รุ่นดวงกายสิทธิ์เออรุ่นดวงกายสิทธิ์นะ อ่าตามตามชื่อรุ่นนะครับเป็นชื่อรุ่นดวงกายสิทธิ์นะครับก็พุทธคุณสูงนะครับอ่ามีผงกรรมอ่าผงพระมหาจักรพรรดิมีผงเท่าพระอังคารธาตุของหลวงปู่ดูนะครับมีผงอ่า มีอะไรนะ ผงกรรมฐานที่ได้รับจากหลวงปู่ดูโดยตรงนะครับแล้วก็ปลุกเสกโดยหลวงตามาแห่งวัดถ้ำเมืองนะนะครับผม ที่เห็นเป็นทำไมที่ว่าทำไมมีหลวงปู่ดูพระเครื่องหลวงปู่ดูหลายๆรุ่นก็ต้องมีหลวงปู่ทวดแบบด้วยไม่ว่าจะเป็นซ้อนบ้างคู่กันบ้างอะไรบ้างนะตามข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะข้อมูลเขาเล่าต่อกันมานะผมก็ไม่ได้ เจาะรายละเอียดหรอกผมก็ไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยแต่ฟังเขาเล่ามาแล้วก็มาเล่าต่ออีกทีเขาบอกหลวงปู่ดูเนี่ยนะฮะมีความสัมพันธ์นะครับมีความสัมพันธ์กับหลวงปู่ทวดอยู่คนละยุคนะหลวงปู่ทวดนี่อยู่ยุคสมัยพระเอกาทศรสก็คืออยุธยาตอนปลายแต่หลวงปู่ดูก็อยู่ในยุครัตนโกสินทร์เราเลยแหละปี นี่แหละกว่าๆมาถึงปีเกือบปีสามสิบไหมหลวงปู่ดูเนี่ยนะฮะ ก็เขาบอกว่านะครับหลวงปู่ดูเนี่ยเป็นอีก เขาเรียกเป็นอีกภาคหนึ่งของหลวงปู่ทวดอ่ะเออเป็นอีกภาคหนึ่งก็คือหลวงปู่ทวดแบ่งภาคมาจุติมามาจุติมาสร้างบารมีอ่าโปรดสัตว์อะไรประมาณนั้นก็คือก็เลยก็เขาบอกว่าอย่างนั้นนะเป็นอีกภาคหนึ่งหรือเป็นอีกแบบว่าเป็นอีกจิตวิญญาณหนึ่งหรือเป็นการเขาเรียกไงนะการแบ่งภาคมาจุติอะไรอย่างนี้ประมาณนี้หรือเปล่าผมเข้าใจถูกหรือเปล่าแต่ว่าเขาบอกว่ามีความ มีความเกี่ยวเนื่องกันระหว่างหลวงปู่ดูกับหลวงหลวงปู่ทวดนะครับมีความเกี่ยวเนื่องกันในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของ สายสัมพันธ์ในเรื่องของอะไรนี่แหละประมาณนั้นแหละนะครับก็เลยต้องมีรูปหลวงปู่ทวดกับหลวงปู่ดูเนี่ยนะในวัตถุมงคลหลายๆรุ่นของของทางวัดสแกหรือของหลวงปู่ดูเองหรือหลวงหลวงของหลวงตามาด้วยที่เป็นอาจารย์ของอ่า อ่าหลวงปู่มาด้วยนะครับที่เป็นศิษย์ของหลวงปู่ดูก็จะมีพระเครื่องประเภทที่ว่าหลวงปู่ดูหลวงตามาหลายๆรุ่นนะครับผม นะครับส่วนราคานี่ ไม่ทราบเหมือนกันเนาะในเว็บก็ขายกันหลักสิบ <laughs> หลักสิบหลักร้อย นะฮะราคาก็ไม่รู้ว่าเขานิยมกันรุ่นไหนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่อย่างเงี้ยนะฮะถ้าในกองก็ตกองค์ละสิบยี่สิบบาทนี่มั้งอย่างองค์เนี้ยผมก็เช่ามายี่สิบบาทนะไม่ได้แพง เช่ามายี่สิบบาทเพราะว่าอืม ยังไม่อ่าก็ดูเป็นแบบว่า แปลกๆดีแล้วก็เช่ามาเพื่อมาทำคลิปเล่าสู่กันฟังนี่แหละนะครับผม ก็ เขาบอกว่าจะช่วยนะฮะช่วยให้เราเข้ากรรมฐานสมาธิกรรมฐานได้ง่ายผมว่าจะลองอยู่นะว่าใช้ได้จริงไหมนะครับแต่ว่าที่บ้านเนี่ยคนเยอะจังความเงียบสงบไม่มีนั่งทีไก่ขันทีนกเขาขันทีรถมาขายนู่นขายนี่รางน้ำรองน้ำฝนมาแล้วครับอีกหน่อยก็ น้ำปลาตาลหน่อไม้เอออีกหน่อยก็เด็กร้องอะไรรถมอเตอร์ไซค์วิ่งไปวิ่งมามันไม่ได้เงียบบ้านไม่ได้เงียบนะฮะมันก็คงจะ ยังไม่ได้ทำสมาธินะครับผมนี่นะครับอ่ะก็ นี่อันนี้เป็นหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่ดูนะครับเนื้อผงก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แหละคล้ายๆปูนปลาสเตอร์นะครับอืมคล้ายๆปูนปลาสเตอร์แต่เขาเรียกกันตามสูตรตามสายเขาเรียกพระผงกรรมฐานนะครับผมนี่ ยันนะตรงนี้ นะครับก็เป็นเอกลักษณ์ของทางสายวัดสแกเขานะครับผม ของเก๊มีไหม ถ้าเป็นรุ่นหลักๆเนี่ยอย่างเป็นพวกพระเหนือพรหมของวัดสแกของหลวงปู่ดูเนี่ยก็มีเก๊นะครับแต่ว่าของหลวงตาม้าเนี่ยนะครับของหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองนะที่สร้างณปัจจุบันไม่รู้ว่ามีเก๊หรือยังนะครับเพราะว่าของแท้ก็ไม่ได้ราคาแพงพอที่คนจะไปทำเก๊เลียนแบบมาขายนะหรือยังไง ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่าอันนี้มันน่าไม่น่าจะมีเก๊หรือมีก็เฉพาะ รุ่นเขาที่เขานิยมกันนี่แหละแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขานิยมรุ่นไหนกันเพราะผมก็ไม่ไม่ไม่ใช่ศิษย์สายตรงนะครับผม อ่ะนะครับเอาโอเคนะครับสำหรับรายการไร้สาระนะครับก็ชมพระเก่าพระใหม่สลับกันไปนะครับอันนี้ก็ ชมพระใหม่เนาะนะครับพระผงกรรมฐานเออพระผงพระผงพระผงกรรมฐานผงมหาจักรพรรดินะครับอ่ารุ่นดวงกายสิทธิ์นะครับหลวงตาม้าวัดถ้ำเมืองณเชียงใหม่นะครับผมเป็นพระที่มีพุทธานุภาพพลังสูงเออเขาเรียกว่า วากรรมในฝ่ามือนะครับฝึกสมาธิกรรมฐานจะช่วยให้เราแบบฝึกสมาธิกรรมฐานได้ง่ายนะครับแล้วก็มีพุทธคุณออกไปทางคุ้มครองหลวงปู่ทวดเนี่ยก็อยู่แล้วนะครับ นิรันตรายนะครับเอ่ออันดับหนึ่งถือว่าจะเป็นแบบโอ้อันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยซ้ำนะนะครับผมหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับผมอ่านิรันตรายนะออกไปทางคุ้มครองนะครับผมอ่าใครที่ ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะครับก็หาอาราธนาติดตัวไว้ก็จะเป็นสิริมงคลดีนักแลนะครับผมอ่าพุทธคุณออกแนวๆนั้นเนาะนะครับอ้าวโอเคนะครับผมถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ